สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยมานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ ท็อปสุดของรุ่นและเป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะ Nissan teana สองห้าศูนย์ XV V หก เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบ ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เป็นรถที่ขับดีเครื่องแรงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ กว้างนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยขับดีมากๆเลยนะคะ Nissan teana สองห้าศูนย์ XV V หก ท็อปสุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบ ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจัดได้เต็มเลยนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ปรับไฟฟ้ามี memory สองจุดค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock นะคะ ลายไม้ค่ะ ปุ่ม Start นะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ แอร์ดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะคันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ มีม่านไฟฟ้าหลังด้วยค่ะ เครื่องแรงขับดีสุดๆเลยค่ะ ขอคนซื้อนะคะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ หรูหราค่ะ กว้างนั่งสบายค่ะ คิ้วโครเมียมรอบคันเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยค่ะ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะ คันนี้เติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะ ขับดีเครื่องแรงบอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุไม่มีจมน้ำนะคะ คันนี้รับประกันให้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะคะ สองวันทำการทราบผลเลยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าอีกต่างหากค่ะ แอร์แบ็กคู่นะคะ ลายไม้รอบคันเลยหรูหราสุดๆเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ น่าใช้ค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ วี หก ค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ ขับแรงสุดๆเลยค่ะ เครื่องแรงมากๆเลยนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ค่ะ ไม่มีประวัติเตรียมเงินออกรถ สองหมื่น บาทนะคะ ติดแบ็คลิสต์เตรียมเงินออกรถ ห้าหมื่น บาทเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ รถสวยจริงๆค่ะคันนี้ พร้อมใช้งานเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ